เรามาดูกิจกรรมยามเช้าของครอบครัวรันนิ่งกับรันเนอร์กันนะคะ คุณพ่อก็จะตื่นแต่เช้า ลุกขึ้นมาเตรียมตัววิ่งออกกำลังกายค่ะ ส่วนเด็กๆก็จะใช้จังหวะนี้ล่ะค่ะ ในการอ้อนคุณพ่อ กว่าคุณพ่อจะได้เริ่มออกกำลังกายนะคะ ก็ต้องผ่านลูกอ้อนของเด็กๆไปก่อนค่ะ ครอบครัวเราจะออกกำลังกายแบบง่ายๆกันนะคะ ก็คือวิ่งรอบๆบ้าน หนึ่งรอบก็จะมีระยะทางประมาณ 500 เมตร คุณพ่อจะวิ่งเช้าละประมาณ 5-10 กิโลเมตรค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าวันนั้นคุณพ่อมีเวลามากน้อยแค่ไหน และที่สำคัญช่วงเวลาประมาณ 15 นาทีหลังจากคุณพ่อวิ่งเสร็จ ก็จะเป็นคิวของเด็กๆที่ได้วิ่งออกกำลังกายค่ะ คุณพ่อก็กว่าจะไปวิ่งได้นะคะ ไม่ใช่เพราะการยืดเหยียดหรอกค่ะ เพราะแพ้ความอ้อนของพวกเราต่างหาก พอคุณพ่อไปวิ่งเราก็นั่งรอไปสิคะ นั่งรอที่ระเบียงก็ไม่หนำใจค่ะ เราต้องไปรอที่รั้ว เมื่อไหร่คุณพ่อจะมานะ รันนิ่งกับรันเนอร์อยากวิ่งออกกำลังกายเต็มทีแล้ว รอบที่ 1 ผ่านไป คุณพ่อจะวิ่งอยู่อย่างนี้ประมาณ 10 รอบ แต่บางวันก็ 20 รอบเลยค่ะ อาการรอคอยพ่อก็จะประมาณนี้นะคะคุณผู้ชม ต่างจากแม่มาก ซึ่งมีหน้าที่ตั้งแต่การหาข้าวให้กิน เก็บอึ อาบน้ำ แปรงขน พาเข้านอน แต่เด็กๆก็ไม่เคยติดแม่เหมือนที่ติดพ่อ มันน่าน้อยใจจริงๆ วันนี้พ่อวิ่งนานค่ะ รอนานไม่เสร็จสักที บางคนเริ่มเอาแต่ใจแล้ว พ่อกับแม่ฝึกรันนิ่งรันเนอร์ให้อยู่ในระบบจูงนะคะ โดยพวกเราฝึกกันเองค่ะ ไม่ได้ส่งเด็กๆไปเข้าโรงเรียนที่ไหน เมื่อสวมสายจูงเรียบร้อยแล้ว พวกเราก็เตรียมออกแรงวิ่งกันเต็มที่เลย วันนี้อากาศดี เราวิ่งกัน 3 รอบ พอเราวิ่งจนพอใจแล้วพวกเราก็เข้าบ้านไปแช่เท้าเย็นๆในอ่างส่วนตัว แล้วก็นั่งอ้อนคุณพ่อต่อเลยจ้า ดูสิคะคุณผู้ชม ไปวิ่งด้วยกันยังไม่พอ ยังมานั่งอ้อนกันอีกค่ะ ทั้งจับแก้ม จับหน้าอก แล้วก็เกาพุงให้กัน ยังไงก็ต้องทำใจยอมรับล่ะค่ะ เพราะว่ามันเป็นความสุขของพวกเขา ทั้งคุณพ่อเอง น้องรันนิ่ง น้องรันเนอร์ นอกจากการดูแลสุขภาพกายให้แข็งแรงด้วยการวิ่งเป็นประจำแล้ว สิ่งที่พวกเราให้ความสำคัญ ทั้งคุณพ่อเอง น้องรันนิ่ง น้องรันเนอร์ นั่นคือการมีเวลาให้กันค่ะ รักสิ่งไหนอย่าลืมให้เวลาสิ่งนั้นนะคะ Happy Valentine Day ค่ะ